ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการตั้งค่านะครับ มีคนหนึ่งขอเปิดการตั้งค่านะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ
ก็สำหรับการ ตั้งค่านะครับ การมองรอบๆหนึ่งร้อย red dot หนึ่งร้อย scope สอง หนึ่งร้อย scope สี่ หนึ่งร้อย แต่ snipe เป็นหกห้านะครับ มุมมองรอบๆก็เอาหนึ่งร้อยนั่นแหละ ส่วนปุ่มนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะ ปุ่มยิงห้าสิบห้า scope แปดสิบ อันนี้ก็เอ๊ะตามที่ชอบเลยครับ อันนี้ที่จริงต้อง ต้องเล็กๆห้าห้าก็พอ ผมนั่งอะ กระโดดก็ เจ็ดสิบไป วิ่งก็หกห้านะ เดี๋ยวจะทำคิมๆให้ ก็ใครที่อยากเล่นตามก็ได้นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ผมก็จะใช้เป็น นิ้วชี้นะ ตั้งไอวอล ก็ปุ่มก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้ก็เออตามที่ชอบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ วิธีการฝึกนะครับ ก็ ให้เรานั่ง วิ่งกระโดดแล้วก็ ยิงแล้วก็นั่ง วิ่งกระโดดยิงแล้วก็นั่ง ฟึบแล้วก็นั่ง วิ่งกระโดดต่อยนั่ง วิ่งกระโดด ต่อยนั่ง เดี๋ยวจะลองมาใช้ปืนนะครับ ยังยังไม่ไอวอลนะ ก็ปืนไฮไลท์นะครับ Desert แบบนี้นะครับ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน วิ่งกระโดดยิงนั่ง วิ่งกระโดดยิงนั่ง ก็จะประมาณนี้นะ ทีนี้ต่อไปก็หัดหัดกดสับปืนครับ ทำเหมือนผมตะกี้เลย ก็จะอะไรนะ ก็จะ ถือปืนวิ่งกระโดด แล้วก็ยิงกดสับปืนแล้วก็วิ่งครับ แบบนี้เลย แล้วก็ หาหน้าจอแล้วก็ดีนะครับ แต่มือใหม่ไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ กด สับปืนวิ่งกระโดด ยิงสับปืนวิ่งกระโดดแบบนี้นะครับ โอ้กดยิงไม่โดน ก็จะประมาณนี้นะ ในลองลูกซองนะครับ อ่าใส่ไฮไลท์ก็ทำเหมือนกันเลย การยิงก็ยิงเป็นตัว J นะครับ ผมยิงเป็นตัว J นะ ตั้งเป้าไว้บนหัวนิดนึง โอ้ยิงไม่โดน ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะไป การตั้งไอวอลกัน นี่ครับฝึกตั้งนั่งตั้งไอวอลก็ กดนั่งฟึบพร้อมกันแล้วก็กด นี่นะครับ กระโดดไปก็ แบบนี้ ต่อย ต่อยจับไอวอลแล้วก็แบบนี้นะครับ ต่อยจับไอวอลพร้อมกับนั่ง แล้วก็ใช้ปุ่ม ปุ่มยิงซ้ายนะครับ กด มานี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะ ไปเล่นให้ดูก็ได้ สองปืนนี้พอ ก็ประมาณนี้นะ โหสามหัวติด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป เปิดการตั้งค่านะครับ พอลืมบอกไป ดี พี ไอ ก็จะใช้เป็น ดี พี ไอ พันสอง นะครับ ก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ